ไหน นี่อยู่ไหนข้างหลังก็มีเหรอ เอ๊ะ ก็จุดพลุกัน หัว นี่หมู
อืม
เป็นไงครับดูพลุ ขาเจ็บ
เอ๊ะ ให้ดูดูเจ้าขาเจ็บเจ็บ
สัมภาษณ์หน่อยครับ ตอน ล้ม รู้สึกไงบ้างครับรู้สึก
ดังกรอบว่าแต่ ขาเอียงไปแล้ว
อ๋อตอนนี้ขา ชาอยู่ไหม
มันเข้าฝั่งขาชา
เอา เดี๋ยวจะ ดูพลุกันดีกว่า นี่เห็นพลุไหม นี่ นั่น อัน ปาบ อือหือ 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 ปาบโอ้ยเฮ้ย
อะไร